ทำขาอะไรคันนั้นมันทำไม่รู้เหล็กมันไม่พออ่ะ
คันนี้มาเปลี่ยนท่ออินเตอร์3ชิ้นนะครับ อันนี้งานสร้างของเรานะครับ ดูข้างในครับ เนียบๆนะครับ ดูครับ เก็บขี้ให้หมดนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูของลูกค้านะครับ ที่จะมาเปลี่ยนเขาก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ
ดู พี่ดูรูโฟเขาด้วยเขามีโฟสองจุดนะเป็นไง
อันนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าหลุดบ่อยนะครับ มาซื้อมาจากตลาดทั่วไปท้องตลาดทั่วไปนะครับ ดูครับ
ชี้แจงไปปะ ให้มันเข้าหอนปะ
ไปดูข้างในครับ นี่ครับ ขี้ไม่เก็บให้เลยนะครับ ก็คือตัดแล้วก็เชื่อมเลยนะครับ
ฝีมือเจ้าอ่อนวะเนี่ยฝีมือเจ้าอ่อนวะ
อันนี้ตัดแล้วก็เชื่อมเลย
เอาใบมันบิ่นไปเลย
ธรรมดาของเราต้องเก็บขี้ให้หมดเลยนะครับ ก่อนเชื่อมนะครับ
ใบจิกไปใบเดียวก็เห็นบ่
นี่ฮะ ขี้เต็มเลยนะครับ
ใบอื่นไม่เป็นไรจิกแค่
เดี๋ยวมาดูผลของไม่
ใบเดียว
ทำท่ออินเตอร์แล้วไม่เก็บขี้นะครับ อ๋อทำไงเนี่ย นี่ครับใบบิดไปแล้วนะครับ ดูใบล่างครับ ดูใบล่าง อันนี้ลูกค้าบอกว่าควันขาวนะครับ ว่าใบเทอร์โบมันโดนขี้ น่าจะโดนขี้เสร็จไออินเตอร์เนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วไปโดนใบนะครับ เนี่ยใบก็ บิ่นไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูชัดๆอันนี้ฮะอันนี้เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ฮะ เนี่ย ฮะ นี่ก็ทำให้เทอร์โบมีควันขาวนะครับ เพราะมันอาจจะมีขี้วิ่งเข้าไปโดนใบนะครับ ถ้าใบพวกนี้ถ้าไม่มีอะไรวิ่งเข้าไป มันจะไม่ เป็นไรนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้เขาเป็นงานน่าจะค่อนข้างรีบนะครับ ตัดแล้วก็เชื่อม ตัดแล้วก็เชื่อมเลยนะครับ ไม่ได้เก็บขี้ให้นะครับ
นั่งดูอยู่ไม่คิดว่าจะโดนด้วยตัวเอง
นี่ฮะ ดูครับ อย่างนี้กระเด็นเข้าไปในเทอร์โบก็เรียบร้อยชิบหายหมดแล้วครับ
อันนี้ฝีมือเจ้านี่ stage แรกนี่
นะครับคันนี้ก็จะเปลี่ยนเสื้อกลางใหม่นะครับ เพราะว่าเสื้อกลางพังไปแล้วนะครับ โดนไปเรียบร้อยนะครับ ท่ออินเตอร์ถูกๆนะครับ ท่ออินเตอร์ถูกๆดูครับขี้ครับ เจอบ่อยมากครับอย่างนี้ครับ เพราะว่า ใส่ไปแล้วเทอร์โบพังนะครับ นี่ครับ ระวังกันด้วยนะครับ นี่ของเราก็จะเปลี่ยนเสื้อกลางใหม่ให้นะครับเนี่ย แล้วก็ไปดูงาน ของเรานะครับ ของเรา ไม่เหมือนของทั่วไปแน่นอนนะครับนี่ครับ ดูรอยเชื่อมนะครับ ดูรอยเชื่อม แล้วก็ดูการคว้านให้นะครับ แล้วก็เก็บขี้ข้างในให้เรียบร้อยหมดนะครับ ไม่มีหลงเหลือไปกระเด็นโดนเทอร์โบแน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเนียบๆนะฮะ นี่ฮะ อันตรายมากนะครับ จุดนี้นะครับ เจอหลายเคสแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ระวังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ